ฮาคิราชันอยู่สงคราม คอมเบอร์จิโมโร <laughs> ก็สวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fighting Path นะครับ ก็แน่นอนวันนี้ก็จะไม่เล่นแชงค์นะครับ ก็ดูหน้า ล็อบบี้ก็รู้แล้วนะ วันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็จะมาเล่นแชงค์สายฮาคิราชันนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็จะมาดูซิว่าเป็นแบบไหนแล้วกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ โอเคไปเริ่ม โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในหน้าล็อบบี้ PVP ไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ จะมาบอกว่าฮาคิราชันมาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็แน่นอนครับก็คือมาอยู่ใน skill เสริมนะครับ แน่นอนครับแชงก็น่าจะเป็นลูกรักของเกมนี้นะ ก็แน่นอนมีทั้งหมด3 skill นะครับ แต่ว่าไอ้ skill ที่ 3 ของพี่แกเนี่ยจะเป็นใช้ได้เฉพาะ PVP เท่านั้นนะครับ แน่นอนนะครับก็คือไอ้อันนี้แหละฮาคิราชันนะครับเนี่ยทำให้ดูนะ
全員俺の顔を立ててもらおう。
แน่นอนนะครับก็คือแชงก็จะยืนนิ่งนะก็แผ่ฮาคิราชันไปนะครับ เอาจริงๆนะไอ้ท่านี้มันไม่ใช่ฮาคิราชันอะไรอย่างใดนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นท่าหยุดสงครามมาริฟอร์ดนั่นเองนะครับ เป็นฉากกำลังหยุดสงครามนะ
この場は俺の顔を立ててもらおう。
แน่นอนนะครับไอ้ท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าที่ค่อนข้างจะใช้ยากนะปัจจุบันนะเพราะว่าแชงค์นะโดน nerf บ่อยชิบหายนะครับ แน่นอนครับ ไอฮาคิราชันเนี่ยมันใช้ได้ต่อรอบแน่นอนนะเพราะว่า cooldown เนี่ยมัน1 นาทีครึ่งเลยนะ แต่ว่าไอแต่ละรอบของ แมตช์ PVP เนี่ยมันประมาณ1นาที20กว่าเองอ่ะเอาง่ายๆใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn นะครับประมาณนั้น เอาง่ายๆนะครับ patch ปัจจุบันเนี่ยแชงค่อนข้างจะใช้ยากมากนะสายฮาคิราชันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นนะกันนะครับเทคนิคการเล่นของผมเนี่ยก็ง่ายๆมากนะครับ จะมาเน้นเกียร์นั่นเองนะครับ ก็คือผมจะใช้ skill หนึ่งครับ วางไว้ขอบกำแพงนะครับ แล้วแบบเนี้ย
全員俺の顔を立ててもらおう。
<laughs> ประมาณเนี้ย ก็คือแบบยืนแช่อย่างนี้ไปเลยนะ ก็คือไม่มีตัวไหนจะสามารถ skill ใส่เราได้นะ เพราะว่า skill ลบล้างเนี่ยอยู่ตัวเรานะแต่ว่ามันอาจจะ มันจะหายไวไปนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่แน่นอนครับ ก็คือ มันเกรียนแน่นอนนะ ถ้าเล่นแบบเนี้ยนะครับ คือไอฮาคิราชันนะวิธีความสามารถของมันนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการยืนนิ่งนะครับ ในเวลาประมาณ 3-4 วินะครับ ถ้าศัตรูไม่โจมตีภายใน 3-4 วิเนี่ย turn นั้นมันจะทำการเสมอทันทีนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ คือ turn นั้นแม่งจะแพ้ทั้งคู่ไปเลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับเป็น item ที่ถ้าเราแบบจะ ชนะศัตรู turn ที่1เนี่ย ถ้ามาศัตรู turn ที่2เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เหมือนเราใช้คิวศัตรู2ตัวแบบชิวๆเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ จะทำให้ดูนะ ก็คือผมก็จะปา skill 1ไปที่กำแพงนะก็รีบกด skill เสริมทันทีนะ เนี่ยประมาณนี้ <laughs> เนี่ยก็คือมันเกรียนนะแต่ยังไม่เห็นภาพชัด เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็แน่นอนครับ มาดูซิว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะโอเคไป โอเคนะครับ ก็แน่นอนนะผมจะเอาตัวแชงไว้ตัวที่2นะครับ จากที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่เหมาะกับตัวแรกนะครับ ถ้าเราเล่นสายฮาคิราชันหรือสาย หยุดสงครามเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยมี skill เท่าไหร่นะ ก็แน่นอนครับคือแชงมาโดน nerf หลายครั้งแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะก็แทบจะไม่มี skill จะทำหาแดกอ่ะเอาง่ายๆนะถ้าเอาเรา skill เสริมนี้มานะก็แน่นอนครับเอาตัวอะไรก็ได้มายืนตีนเอา mana เก็บพลังเอาไว้ตัวแชงดีกว่านะครับ ประมาณนั้นนะโอเคมาเริ่มดีกว่า โอเคนะครับ ก็มาเกมแรกกันเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่านะมายืนตีนก่อนเลย <laughs> จุกู จุกู โอเคค่อยๆครับ ตัวซันจิค่อนข้างเกียร์แกนะ เนี่ยมันเกียร์ใช่ไหมนะซันจิเนี่ย อะไรเนาะพี่ดูดมาคุณกลับไม่โกง <laughs> โอ้โหไม่เล่นเลย <laughs> ยังไม่ได้โชว์เลยไปเกมต่อไปดีกว่า โอเคก็มาเกมที่2กันเลยนะครับ ขอแช่งไว้ตัวที่ไว้ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะ มา อะไรวะ โอเคได้อยู่ สวย ถือว่าต่อได้อยู่ ทำอะไรน้อง พี่ สับหมดไม่สนว่าลูกใครตอนนี้ ร้อนเนี่ยกูร้อนมากเลยชิบหาย โอ้โห ไม่ได้โชว์เลยวะ ไม่สนอะ <laughs> กูดูหมดอะตอนเนี้ย มา เอ๊ะถือว่าสวยนะเปิดสวยมาก เอ๊ะ โหไม่ลงกลว่ะ ไม่ลงกลนะ การตีแบบคมๆเลยไงที่ว่าสนว่าลูกใครตอนนั้น ไม่รู้จะใช้ไหมเนี่ยอย่ากดออกก่อนว่าเราอย่านะให้ได้โชว์ก่อนนะขอร้องเธอเพื่อน สวยเพื่อน โอ้โห อย่าใจเย็น นายมันก็แค่ ชาชิกิโอ้โหกดไม่ทันไอชิบหายโอ้โหเรียบร้อยละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้ได้โชว์ของก่อนดิ ให้โชว์ของก่อนดิ ให้โชว์ของก่อนเด้ใจเย็น ขอโชว์ของก่อนได้เปล่า โอเคตอนนี้ก็ กูซวยหัวคันนะมา ไม่โดน ไม่โดน สวยโดน ฮาคิราชันอยู่สงคราม
俺の顔を
โคบจะโมโล โคตรเท่เรียบร้อย โคตรโกงอ่ะถ้าใช้ดีๆนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโกงแล้วแม่ง nerf สักกากเลยโอเคเกมต่อไปดีกว่า โอเคนะครับก็มาเกมที่3กันเลยดีกว่านะ มาดูซิว่ามันจะเหมือนตาที่แล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ตัวที่น่าจะ สู้ไม่ค่อยได้น่าจะคิสรูนะมันมี skill counter skill หนึ่งนะ มา เอาเตะถึงเฉย What the fuck โอ้โห นึกว่าโปรอ่ะ โอ้โหสกรู อันตีแบบไม่สนว่าลูกใคร โอเค อย่าเพิ่งตีนะครับให้ skill โอ้โหไม่ทันอะไรกระจกแตกไปแล้วไอ้ชิบหาย โอเค โอ้โหใจเย็นใจเย็นครับ โอเคสวย สวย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 เอาไปสวยแล้วไอ้ชิบหายไม่ตาย <laughs> ตายเรียบร้อย ไอ้เหี้ยมันไม่เกรียนอยู่นะแชงอะ ถ้า skill หนึ่งแบบไม่โดนปรับอะ เอาไม่ทันละ ไม่เกรียนละ วายไม่ได้ใช้วายวายวายโหแต่เลือดน้อยแล้วต้องใช้ไม่งั้นก็ เสียฟรีอะ โอเค ผมไม่ทันละ โอเค เองเรื่องเขาถ้าไม่รู้ เรียบร้อย <laughs> เกือบโดน เรียบร้อยเจ้าไม่ได้เล่นแล้ว ไอ้หำ ไอ้หำ โอ้โห ไม่โดนอีก ไอ้หำใจเย็นไอ้หำ ตัวแบกมึงไปแล้วนะเพื่อน ไอ้ห่า โอ้โห ใจเย็นเพื่อนโอ้โหไม่ต้องโกรธขนาดนั้นก็ได้ โอ้โหแต่มันอันติไหวใช่ไหมดิ โอเค เราได้นะครับ ฮะ โดนได้ไงเนี่ย โอ้ โหฟรีจัดเลยซันจิ โอ้พี่ โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไหน ตุ่มฮะ โอ้โห จักรู มาน้อง โอ้โหพี่แกซัดเลยวะพี่แกซัดเลยอ่ะ ใจเย็นใจเย็น อะอ้าวไม่โดนอีก <laughs> อะไรวะงง หนวดขาวไหวเปล่า มันเลยยุคสมัยใหม่ใช่ไหมมึงถึงเป็นแบบนี้เพื่อน หามาไม่เจอ what the fuck โอ้ ไม่โดน ไม่ตายอีก โอเคไปเกมต่อไปดีกว่า โอเคก็มา น่าจะเกมสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อไม่คลิปยาวเกินไปนะ อาจจะพูดแบบมั่วๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้พูดนานนะครับหูไมค์พังนะครับพังแบบโง่ๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยเชี่ยเอ้ยนะครับ โอ้ เอ้ย step อะไรเนี่ย สเต็ปจุ๊มเหม่งวะเนี่ยโอ้ใจเย็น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 โอเค ฟัน อย่า อาจจะกู พี่หลบแบบคมๆอ่ะ โดนนะ ทำไรหนุ่ม อันนี้มันยุคอะไรแล้ว ฮะ โอ้ย ขอโทษ โอ้โหดูไอเคโอ ชิบหายชิบหายชิบหาย อย่าได้ป่ะ เอ้า ไม่ได้โชว์เลย เดี๋ยวเอาเกมแถมแล้วกันนะไปโอเคนะฮะก็มาเกมสุดท้ายนะครับแถมหน่อยแล้วกันตาที่แล้วจบไวเกินนะมาดูสิจะไหวหรือเปล่า มีแชงด้วยนะครับ มา เอากินนะน่าจะตึง ใจเย็น โอ้โห
悪
ว้าวคุณนาย กูดูดอะตอนเนี้ยกูไม่สนแล้วลูกใครตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยเสมอเธอวะ เด้งโคตรโคตรไก่อะ knockback อะ
そろそろ本気で
อะไรอะไรไม่ได้แดก <laughs> จิ๊กรู มา โอ้ย เดี๋ยวสเต็ปจูเม่งเป็นดิน้อง น้องก็ร้องเลยอะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน เออสวย โอเครอก็แน่นอนนะผมแนะนำนะถ้าเจอแชงแล้วรอเนี่ยให้ปา skill หนึ่งติดกำแพงดีกว่านะครับ มันจะได้ใช้ skill ไออันนั้นไม่ได้นะ เออเห็นไหมมันใช้ไม่ได้แล้ว โอ้ย โอเคไม่มี skill ใช้แล้วนะ เย้สวยครับ โอเค ไม่แถมแล้วแม่งออกตลอดเลย โอเค ไปเจอกันครับผม ก็ประมาณนี้แหละสำหรับแชงคูสสายฮาคิราชันนะก็ใช้ได้ ประมาณนึงนะ ถึงจะใช้ยากไปหน่อยนะครับ ก็แน่นอน ผมแนะนำนะ ก็คือเล่นปกติเถอะนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบสาย อยู่สงครามหรือฮาคิราชันเนี่ยก็แน่นอนครับเอาไว้เล่นขำๆดีกว่านะครับ อันนี้มันจะใช้ยากไปนิดนึงนะ ถ้าใช้ในโหมด rank เลยนะครับ ก็แน่นอนครับมาเล่น กินเกียร์เฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มา test ไมค์ใหม่หูฟังใหม่ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย